ครับ สวัสดีครับ หม่าล่าพี่น้องหม่าล่า ถ้วยร้อนถ้วยร้อน จะมาลองดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เติมน้ำลงไปเนาะพี่น้องเติมเครื่องปรุงลงไปแล้ว รอตรงนี้พี่น้องรออัน ชนวนความร้อนนี่เสียจังไดเนาะกัน น้อง เขาบอกว่าฉีกถุงความร้อน ว่ายัง ฉีกถุงความร้อน เติมน้ำลงไป ประมาณขอบนั่นแหละพี่น้อง ขอบถุงความร้อน โอ้ จะมีถุงอันนี้อยู่ <laughs> โอ้พี่น้อง พี่น้อง มาลุ้นนำกันนะพี่น้องนะ โอ้มี ควันขึ้นแล้วพี่น้อง แล้วก็ลงไปพี่น้อง แล้วก็ปิดฝาแล้ว แค่นี้ละ <laughs> โอ้ยพี่น้อง กินหม่าล่าครั้งแรกพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง โอ้ มาลุ้นแทบนั่นเลยพี่น้อง หม่าล่า ถ้วยร้อนพี่น้องโอ้ยร้อนสมชื่อเลยวะพี่น้องเนี่ย วันนี้อันไฟก็ดับ พี่น้องแก๊สก็หมดเตาถ่านก็ไม่มีพี่น้องตลาดก็ปิดหมดเลย เหลือแต่หม่าล่าถ้วยนี่แหละ เขาบอกว่ารอประมาณ ปรุงเสร็จนะพี่น้องรอประมาณ 5-10 นาที โอ้พี่น้องหูเดือดควัน ดูพี่น้อง มันเดือดผดพุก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 เลย โอ้ ขนาดนี้เลย กินหม่าล่าครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้อง สุดยอดมากๆเลย นี่อันตัวเราเข้าไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวกลางป่ากลางดงนี่เนาะพี่น้อง เราสามารถ ซื้อไปรับประทานได้เนาะพี่น้องเนาะนี่เลยนี่ สุดยอดเลย หม่าล่าเนาะพี่น้อง อุตส่าห์เตรียมพริกเตรียมมา ผักมาพี่น้องไม่ได้ใส่หรอกพี่น้องนี่ โอ้ตกใจหมดเลย ทีแรกบ่าวก็นึกว่าเนาะ ว่าจะ ใส่น้ำร้อนเข้าไปแต่ไม่ใช่นะพี่น้องใส่ น้ำเย็นพี่น้องนี่ ใส่น้ำเย็น สุดยอดจริงๆ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละพี่น้องเนี่ย ประมาณ เขาบอกว่ารอประมาณ 5-10 นาที ยังไงก็อย่าลืมฝาก เป็นกำลังใจให้บ่าวโช้ยเดินนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องจะได้เนาะพี่น้อง สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ ตื่นเต้นพี่น้องได้กินหม่าล่าเนาะพี่น้อง หม่าล่า โอ้ยแทบ จะเกือบจะกินบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมันเนาะเฮาก็บ่เคยกินเนาะ ครั้งแรกในชีวิตแล้วพี่น้องได้กินหม่าล่านะพี่น้องเนาะ สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้อง <laughs> ขำตัวเองเนาะพี่น้อง โอ้ย สุดยอดจริงๆ เตรียมอุตส่าห์เตรียมมะเขือเทศเตรียมอย่างมากพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ อันขอฝากกันเพื่อนๆเด้อพี่น้องอัน เพื่อนๆที่เข้ามาอัน เด้ออัน นั่นเข้ามาหาบ่าวโช้ยกับรอประมาณอาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์เด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาเสียน อันเพื่อนอันเข้ามาปุ๊บเฮาเสียน ติดตามปั๊บก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาแบบผิดกฎ YouTube เนาะพี่น้องพี่น้องก็ต้องเข้าใจเนาะก็สิประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง ฝากไอ้นี่เด้อพี่น้องเด้อฝากอันช่องน้อยๆของบ่าวโช้ยเด้อพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยคนสกลนคร มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอันนครปฐมเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้โควิดเนาะพี่น้อง โควิด มางวดนี้ก็หนักกว่าเก่าพี่น้องเด้อ จังใดก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง สู้ไปด้วยกันพี่น้องเอ้ย ควันออกแล้วพี่น้อง ครั้งแรกของบ่าวโช้ยเนาะอู้ ควันออกตูดตวดเลยพี่น้อง <laughs> อยู่กลางทุ่งนาเนาะ นี่เลยพี่น้องกลางทุ่งนานี่ ใส่แค่นี้เนาะพี่น้องใส่น้ำเย็นขวดหนึ่ง ตลกมากๆเลยพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิต ว่าจะถามถ้วยแล้วว่าโอ้ เจ้าถ้วยหม่าล่าวิเศษจงบอกข้าเถิดว่าการปรุงหม่าล่าเขาปรุงยังไงแนว พอจะถามเลยพี่น้อง ก็เห็นอันวิธีปรุง โอ้มันหลายขั้นตอนเหมือนกันเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกขั้นตอนกว่าจะได้กินนะพี่น้องต้องรออีกประมาณ5 ถึง 10 นาที เนาะพี่น้อง แต่สิรอซ่าในจักหน่อยเนาะ เผื่อมันเดือดเนาะพี่น้องเนาะ เอาขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย แกะดูว่า สุกหรือยังโอ้สุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้วเนี่ยโอ้ สุกแล้วสุกแล้ว รสชาติจะเป็นยังไงโอ้มีตัวนี้ด้วย อะไรนะที่ว่า เหมือนเห็ดเลยพี่น้อง เหมือนเห็ดเลย น่าทานมากๆเลยพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิต <laughs>